แต่งตัวก็แปลกยังจะพูดจาแปลกอีก
ผมอเล็กซ์ครับ
เด็กอยู่
ปกติก็ทำงานโรงงานค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยออกลองมาเปิดร้านหมูกระทะดู ผลตอบรับก็ได้ดีค่ะ ก็เลยลูกค้าก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เลยมาช่วยกันสองคน
ทำงานโรงงานทั้งสองคนเลยป่ะ
ทำงานทั้งสองคนค่ะ แล้วทีนี้ก็ออกจากโรงงานทั้งสองคนเลย แล้วก็เลยมาช่วยกันผลสุดท้ายกับลูกค้าก็มาเรื่อยๆค่ะ ก็ผลตอบรับก็ดีขึ้น
มาเปิดได้กี่เดือนแล้วครับ
เปิดได้ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
ร้านนี้อร่อยมาก มากินตั้งแต่เปิดใหม่ๆเลยครับผม ยอดโปรโมชั่นดีๆเพียบ
ทางร้านเรามีโปรโมชั่นนะคะ มา 5 คนจะฟรี 1 คน คนที่ 6 คือฟรีค่ะ แต่ถ้าเด็กต่ำกว่า 5 ขวบลงก็กินฟรีไปค่ะ หัวละ 149 บาท